เคยรู้สึกไหมครับว่า เราไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่คนเดิมที่เคยเป็นอีกต่อไปแล้ว วันนี้นะครับ เราจะมาลองสำรวจความรู้สึกนั้นกันแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็มาค้นหาหนทางที่มันอ่อนโยน เพื่อกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เรามาเริ่มการเดินทางนี้ไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ คือความรู้สึกแบบนี้นะครับ มันมักจะค่อยๆ เข้ามาแบบเงียบๆเลย เหมือนเป็นความรู้สึกแปลกแยกจากตัวเราเองในอดีต เป็นความรู้สึกที่จริง ๆ แล้วหลายคนก็เคยเจอนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงกันสักเท่าไหร่ ลองถามใจตัวเองดูนะครับว่าเคยมีความรู้สึกแบบนี้ แวบเข้ามาบ้างหรือเปล่า ความรู้สึกที่ว่า มันเป็นแค่ประโยคง่ายๆ แค่นี้เองนะ แต่ว่ามันกลับอธิบายความรู้สึกที่มันซับซ้อนอยู่ข้างในได้ดีมากๆเลย มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเราเอง จากที่เมื่อก่อนเคยเป็นคนสดใส ร่าเริง อะไรนิดอะไรหน่อยก็ขำแล้ว แต่เสียงหัวเราะที่เคยดังเนี่ย มันกลับค่อยๆเงียบหายไป เรื่องที่เคยรู้สึกว่าตลกมากๆ ตอนนี้กลับไม่ทำให้รู้สึกขำเหมือนแต่ก่อน และมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์อย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมไปถึงพลังงานในชีวิตด้วย จากที่เคยแบบกระตือรือร้น มีเป้าหมายชัดเจน กลับกลายเป็นว่ารู้สึกหมดแรง แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการอะไรกันแน่ แต่จุดสำคัญที่สุดที่อยากให้รู้ไว้เลยก็คือ ความรู้สึกแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับ มันไม่ได้หมายความว่ามีอะไรผิดปกติกับตัวเรา หรือว่าเรากำลังหลงทาง แต่นี่คือประสบการณ์ร่วมที่มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริง ๆ แล้วไอ้ความรู้สึกของการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ มันก่อตัวขึ้นมาจากอะไรกันแน่ล่ะ เรามาลองดูสาเหตุที่มันอาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังกันดีกว่าครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การที่เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวเองเนี่ย มันมักจะไม่ได้เกิดจากวิกฤตครั้งใหญ่ ๆ ในชีวิตนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป แล้วมันก็ค่อยๆ สะสมขึ้นมาอย่างเงียบๆ โดยที่เราอาจจะไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำ ลองนึกภาพตามนะครับ การที่เราต้องปรับตัวเข้ากับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา การพยายามเป็นในแบบที่คนรอบข้างอยากให้เป็น หรือว่าการต้องเก็บความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้เพื่อรักษาความสัมพันธ์ สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือตัวการที่มันค่อยๆ กัดกร่อน แล้วก็ดึงเราให้ออกห่างจากตัวตนของเราเองทีละนิดๆ และนี่แหละครับ คือบทสรุปของกระบวนการนี้ มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ทีละนิด ทีละหน่อย จนกระทั่งวันหนึ่ง เราก็อาจจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยกับตัวเองซะแล้ว และพอความรู้สึกนั้นมันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นะครับ มันมักจะนำมาสู่ช่วงเวลาที่สำคัญมาก นั่นก็คือช่วงเวลาที่เราเริ่มหันกลับมามอง แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจัง นี่คือคำถามหลักที่ทรงพลังมากๆ เราหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ มันเป็นคำถามที่สะท้อนให้เห็นเลยว่า เรารู้ตัวแล้วว่ามีบางอย่างขาดหายไป แล้วมันก็เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเริ่มอยากจะค้นหาคำตอบ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น ลองถามตัวเองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงก็ได้ครับ ว่ามีช่วงไหนในชีวิตที่เราเริ่มเก็บความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ ไม่กล้าที่จะพูดมันออกมา หรือว่ามีช่วงไหนที่เราเริ่มให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่น จนลืมความรู้สึกของตัวเองไป เริ่มเลือกที่จะทำให้คนอื่นสบายใจ แม้ว่าเราจะต้องลำบากใจก็ตาม เออ มุมมองนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ บางทีเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปเลยก็ได้ เราก็แค่เงียบลง เพราะว่าพลังงานส่วนใหญ่ของเรามันถูกใช้ไปกับการจัดการสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัว จนไม่มีแรงเหลือพอที่จะมาดูแลใจของตัวเอง ซึ่งนั่นมันไม่ใช่ความผิดของเราเลยนะครับ พอเราเข้าใจที่มาที่ไปแล้ว ขั้นต่อไปมันไม่ใช่การบังคับตัวเองให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ แต่คือการเริ่มต้นเส้นทางที่จะกลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเองอีกครั้ง แบบค่อยๆเป็นค่อยไป ที่สำคัญเลยนะครับ การกลับมาเป็นตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่การพยายามย้อนเวลากลับไปเป็นคนเก่า แต่เป็นการเดินทางไปข้างหน้า คือการเรียนรู้ที่จะฟังเสียงความรู้สึกข้างในของเรา ในปัจจุบัน อย่างช้าๆ และใส่ใจ แล้วก็ไม่ต้องกดดันตัวเองให้ต้องหาคำตอบทั้งหมดในทันทีนะครับ การเดินทางนี้มันไม่มีทางลัด มันคือการค่อยๆ ให้เวลาแล้วก็ให้ความอ่อนโยนกับหัวใจของตัวเอง ก้าวแรกที่ทำได้เลยแล้วก็ง่ายที่สุดเลยนะ คือการหยุดแล้วก็ถามตัวเองด้วยคำถามนี้ ตอนนี้เรารู้สึกยังไง แค่ถามอย่างซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องหาเหตุผลอะไรทั้งนั้น แล้วรู้ไหมครับว่านี่คือสิ่งที่สวยงามที่สุด แม้ว่าคำตอบที่เราได้มันอาจจะยังคลุมเครือหรือไม่ชัดเจน แต่แค่การที่เรากล้าที่จะหยุดแล้วถามตัวเอง นั่นก็ถือเป็นการเริ่มต้นกลับมาหาตัวเองแล้วนะครับ เป็นก้าวที่สำคัญมากๆเลย ก่อนจะหลับกันในคืนนี้นะครับ มีข้อความสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ เป็นเหมือนเพื่อนที่คอยปลอบโยนในค่ำคืนนี้ อยากให้ลองจำประโยคนี้ไว้ให้ดีนะครับ เราไม่ได้หายไปไหนเลย ตัวตนของเรายังอยู่ครบถ้วน เพียงแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะแค่เหนื่อยล้าจากการใช้พลังงานไปกับเรื่องต่างๆ มากเกินไป ก็เท่านั้นเอง ตัวตนที่แท้จริงของเรายังคงอยู่ตรงนั้นเสมอเลยนะ รอวันที่เราพร้อมจะกลับไปโอบกอดอีกครั้ง คืนนี้ขอให้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ปล่อยวางทุกอย่างลง ไม่ต้องรีบหาคำตอบอะไรทั้งนั้น แล้วก็จำไว้เสมอนะครับว่า เราไม่ได้เผชิญความรู้สึกนี้อยู่คนเดียว และสุดท้ายนี้ก็ขอให้คืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งการพักผ่อนอย่างแท้จริงสำหรับทุกๆ คนนะครับ ฝันดีครับ